สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ เปิดโพสต์สุดซึ้งมดดำเขียนถึงพี่ชายที่รัก หนุ่มกรรชัยในวัย ห้าสิบสอง ปี สุดซึ้งถึงพี่ชายที่รัก ยกให้เป็นคู่พี่น้องสุดซี้ที่สนิทสนมกันมานาน รู้ลึกรู้จริงถึงไส้ถึงพุง สำหรับดีเจและพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาตันเจริญ กับพิธีกรและนักแสดงหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ต้องบอกเลยค่ะว่าคู่นี้เขาเคียงบ่าเคียงไหล่ทำงานมาด้วยกันมานาน ชอบแซว ชอบด่า ชอบแกล้งกันตลอด ล่าสุดวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันครบรอบ ห้าสิบสอง ปีของหนุ่มกรรชัย งานนี้น้องรักมดดำก็ได้เขียนข้อความสุดซึ้งถึงพี่ชายคนนี้ว่า สุขสันต์วันเกิดแอดกรรชัย ขอให้มีแต่ความสุข อายุเยอะขึ้นแล้วขอให้หน้าเด็กอมตะตลอดไป ไม่น่าจะเจ็บเพราะคนอย่างกรรชัยตายยาก ไม่น่าจะจนเพราะเงินที่มีพออีกนานเลยละ วันเกิดลดความอำมหิตมีเมตตาบ้างนะ ขอให้พี่นึกอะไรทำอะไรให้สำเร็จทุกอย่างทุกประการ ขอให้ชนะต่ออุปสรรคปัญหาทุกอย่าง แต่เธอเก่งอยู่แล้ว แต่อย่าแว้งกัดกันเอง ทำอะไรขอให้พบเจอแต่ความสุขทุกอย่างนะ Happy Birthday แอดกรรชัย ไม่เจ็บไม่จน ไม่รีบป่วย ไม่รีบตายนะกรรชัย อยู่เป็นพี่เป็นน้องกันไปตลอดชีวิตนะ รักกรรชัยเสมอ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ที่มีวันนี้กันมาขอบคุณมากนะพี่ ส่วนพรมเสือจากอินเดียพี่ไม่ต้องเอาหรอก ขอเอาไปให้คนอื่นก่อน มันขนส่งมายาก พี่เอาไปก็ไม่ได้ใช้ รักกรรชัยนะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ